สวัสดีครับ วันนี้เอามาให้ดูก้อนผงพุทธคุณนะครับ เป็นก้อนผงพิเศษที่หายากนะครับ โดยนำมาขยายกล้องพันเอ็กนะครับ ให้ท่านได้ดูก้อนผงดินสอเหลืองผงดินสอขาวนะครับ เป็นก้อนผงพิเศษที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็มีก้อนลักษณะนี้น้อยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้ขยายให้ดูนะครับ
ภาพมงคลผลของงานการตี้ผ่าน
ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ อาจจะไม่มีคำบรรยายนะครับ
จะเนิ่นนานตั้งใดก็สูญสิ้น คุณความดีที่ทำไว้เป็นอาจิน เป็นทรัพย์สินติดตัว
อันนี้จะเป็นก้อนผงดินสอเหลืองกับผงดินสอขาวนะครับ
ชั่วกาลนาน อังเจิญพระบรม
พระองค์นี้มีครบนะครับ
ธาตุตัว
ก้อนมวลสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูทีละนิดนะฮะ
ลานาเจ้าเจดีย์พระเสตังขมณีแสนโลภไว้กุณพระธรรมคำสอนเจ้ามีไว้ปกห่มเกล้าโมกุณพระอริยสังฆเจ้ากำอยู่ต่อ
ฟังบทสวดล้านนานะครับเพราะๆนะครับ
จุมเยสุขใจตัวแน่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาก น โลกและ ขจัด ภัย มาร เถิน นะมา อามิ สิ ลาส วันแต่ ใส่เก้า ไว้ พระเต รัตนทลายแก้วเจ้า สิ่ง สา องค์อาจแล้ว เสียยังความผาส เปื้อเป็น มิ่งมงคล สืบไป ไป แน่ ขอได้ขจัด ปัดเป่าเสียยังสัพพเสนียดจังไร จัว นาเจ ขอ ให้ มนุษย์ใน โลกลาได้อยู่สุขเยืน เจอ บ้านขอ อัญเชิญเทวดาเจ้าโจ ตอนต่อ ไปบนหน อากาศกว้าง ไปใต้ ลากงาน ถึงพระแม่เจ้า ทอ อันนี้เทวดา ฮักษา ยัง บ้านเมืองเมืองไฟ ให้ นากรรมเขตวัดวา ฮักษา ยัง วัดเวียงแก้วศาสนาตัดตินี เจอ ตอนต่อ ขอ แม่โม ตนะบุญกับสถา ว่า อันติเดปา กัน มานั่งฟังธรรม ในวันนี้นะ ขอ มี โชคมี ใจ วัน นั้น แล นะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะมะเสกะโลปุนโตงันว่าพระพุทธเจ้าตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสามเตสิตังปรากฏเตสนา ยังทำท่านทั้งหลายจงทอมตาดาฟังเพื่อให้เป็นสัจจังแน่แจ้งเป็นติโลแห่งสังขารทุกวันคืน การกินกันอยู่ตรงผู้กูยิ่งใจอย่าปากันอยู่บ่ได้ปา เป่าปากันเกิดเล่ายังตน อ่านว่าปีเดินวันหากคำบุญมาหาแก่งันใจนั้นเตหากว่าหนุ่มตีนเตตาบอดจุมมืดมัว แม้นว่าผมยังหัวก็มางอกเขียวก็ลุดหล่อนออกไปลายเนื้อ หนังกาย ก็มาโหดโหจังเป็นดังอีกูยิ่งใจควรดีปากันคงควายการทำบุญเนตารักษาศีลเมตตาภาวนา เน มหา โมลาสถา ตานเจ้า จง ก้อยอดใจ เล่า ฟ้า ไป
พระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีก้อนผงพุทธคุณนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ใหญ่โต แล้วก็ค่อนข้างจะหาดูยากนิดนึงนะครับ เพราะเป็นก้อนผงพิเศษที่มีน้อยองค์นะครับ ที่จะเห็นได้ชัดเจนลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือผงพิเศษนะครับ ที่ท่านสมเด็จโตได้นำมาผสมในพระองค์นี้นะครับ ก็พระองค์นี้ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็จะมีการ ผสมผงพิเศษค่อนข้างจะเม็ดใหญ่นะครับ ตำไม่ละเอียดนะครับ เป็นผง ที่ท่านสมเด็จโตได้นำมาปลุกเสกนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าก้อนผงเนี่ยจะแยกจาก เนื้อของปูนเปลือกหอยนะครับ จะเห็นเนื้อ ก้อนผง แยกจากเนื้อหอยได้ชัดเจนนะครับ นี่คือหลักการดูก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็เนื้อหาขององค์พระนะครับ จะมีความเหี่ยวย่น นะครับ ทุก time frame นะครับ อันนี้ลักษณะความเหี่ยวย่นของเนื้อพระนะครับ แล้วก็หลุมบ่อเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้จะมีก้อนผงดินสอเหลือง ผงดินสอขาวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตำไม่ละเอียดนะครับ พระองค์นี้ผมมีอยู่องค์เดียวนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะฮะ เห็นไหมครับ คล้ายกับหยกนะฮะ สีออก ออก คล้ายกับสีฟ้านิดๆนะฮะ ฟ้าอ่อนนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือก้อนหยกนะครับ เนี่ยแล้วก็ก้อนผงเหลืองผงขาวนะครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ ก้อนมวลสารเยอะมากนะครับ มีน้อยมากนะครับ ที่จะเป็นก้อนลักษณะนี้ค่อนข้างจะใหญ่โต แล้วก็มีเต็มองค์พระนะครับ ถือว่าพระองค์นี้เป็นพระ ที่ทำพิเศษ แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเนื้อหาขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคราบน้ำมันตังยิ้วด้วยนะครับ เป็นพิมพ์บล็อกของหลวงวิจารณ์นะครับ เป็น พิมพ์นิยมค่อนข้างจะ เล่นหากันค่อนข้างจะแพงนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเห็นก้อนผงพิเศษนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ให้คนที่กำลังศึกษาพระกันอยู่นะครับ ท่านที่เรียนรู้แล้วก็ แชร์ให้คนอื่นเข้าได้เรียนรู้และได้เป็นนะครับ พระสมเด็จจะได้กระจายไปทั่ว แล้วก็เล่นหาพระสมเด็จ ถูกหลักวิทยาศาสตร์ตามตำรา หลักฐานความเป็นจริง ในการศึกษาพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ แชร์ให้คนอื่นเขาเรียนรู้ให้ทั่วประเทศทั่วโลก พระสมเด็จวัดระฆังที่ทำสมเด็จโตจะได้แพร่กระจายให้คนรู้หลักความจริง จะได้ไปหลงเชื่อว่ามีห้าบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็เนื้อหามีอยู่ชนิดเดียว นะครับ มีไม่กี่บล็อกแม่พิมพ์ เราพยายามช่วยกันนะครับ ให้คนอื่นได้เรียนรู้ แล้วจะ สิ่งต่างๆที่เขากำหนดมาห้าบล็อกแม่พิมพ์จะได้ล่มสลายไปนะครับ การศึกษาพระสมเด็จตามตำรา หนังสือหลักฐาน การบันทึกไว้จะได้ สืบทอดศาสนาเราต่อไปนะครับ ให้กลุ่มที่เล่นหาพระห้าบล็อกแม่พิมพ์ มีไม่กี่เนื้อ ให้ล่มสลายไปนะครับ เราช่วยกันศึกษา ช่วยกันแชร์ให้คนอื่น แล้วคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ คำสาปแช่งของท่านสมเด็จโต ทุกวันนี้ก็เริ่มจะเห็นผลนะครับ ใครที่ปลอมพระสมเด็จวัดระฆัง ก็ให้ให้จงวิบัติ นะครับ อ่าอันนี้คือคำศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสมเด็จโต ได้จารึกและบันทึกไว้ ได้สาปแช่งไว้นะครับ ก็เริ่มจะมีปรากฏแล้วนะครับ เราช่วยกันแชร์ให้รู้ทั่วกันทั้งประเทศทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ